สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูสมเด็จพิชิตมารนะครับ รุ่นนี้ออกวัดท่าเกวียนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นะครับ นี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมและเก็บไว้อย่างยิ่งนะครับ พิธีการปลุกเสกนี่สุดยอดเลยนะครับ พระเกจิ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 77 รูปนะครับ พระเกจิดังๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อ โอ้ เยอะครับ เป็นพระอาจารย์ที่ดังๆ ทั้งนั้นเลย หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ แล้วก็หลวง โอ้ จำไม่ได้ครับ แต่ว่าเยอะมากจริงๆ ครับ รุ่นนี้ถ้าใครรู้ประวัตินี่ผมว่าสุดยอด แต่แปลกนะครับ รุ่นนี้เล่นหากันไม่ค่อยแพงนะครับ หลักร้อยนะครับ ที่ผมได้มานะครับ อันนี้คือเป็นพระแท้นะครับ ไม่ปลอมนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แปลกมากนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ใครรู้ช่วยเม้น ช่วยเม้น ช่วยอะไรให้ผมทีนะครับ ติก็ได้นะครับ คือผมอยากรู้เหตุผลจริงๆ เลย นี่ข้างหลังนะครับ นี่ข้างหลังจะเป็นยันต์แบบนี้นะครับ นี่คือรุ่นนี้ไม่มีปลอมนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าอันนี้นะครับ คือคนไม่ค่อยนิยมนะฮะ ไม่ค่อยนิยมเล่นกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมเป็นอีกคนนะครับ ที่เก็บและสะสมไว้นะครับ ผมเล่นแต่พุทธคุณนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครได้แบบไปดูวิธีการปลุกเสกพระเกจิดังๆ ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ รับรองเลย ทุกคนต้องขนลุกแน่นอนครับ เกจิดังๆ นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ต้องรู้จักแน่นอนครับ พระเกจิแต่ละองค์นะครับ ที่มาปลุกเสกนะครับ ในวันนั้นนะครับ นี่ออกวัดท่าเกวียนนะครับผม นี่ จริงๆ เป็นพระที่สวยนะครับ วิธีการปลุกเสกนี่ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ ขีดนะครับ นี่ นี่ พวกนี้เป็นคราบที่มาจากอันนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำเองนะครับผม ใครเห็น ใครอยากเล่นพุทธคุณ อยากอะไรก็น่าสะสมและเก็บไว้นะครับ นี่ สมเด็จพิชิตมารนะครับผม โอเค ใครที่แบบชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวหรือว่าเป็นการมาพูดคุยเรื่องพระอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆ นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ